โอ้ย มากินน้องวัวนำผมเด้อ ผู้สาวก็จักไปไสตะเบิด คันผู้ใดมีผู้สาวก็ติดต่อให้ผมนำจักคนแหน่เด้อครับเด้อ ผมอกหักจากเขาแล้วล่ะ เขาไปของผม เขาไปจากผมแล้ว เขาบ่กลับคืนมาหาผมอีก ผมอกหักจนสิฮ้องสิไห้นำผู้นั้นอีหลีเด้อ มา ผู้ใดมีผู้สาวมาเอาผู้สาว ติดต่อผู้สาวให้ผม ล้างแผลใจผมได้บ่ เนี่ย คำเขาผมเนี่ย คำบักใหญ่เนี่ย <laughs> ครับ ครับ คือว่าไม่อยากบอกใครเลย ไม่งั้น อกหักเพียงครั้งยังไม่ตาย ฉันจะมารักเธอ ติดต่อให้ผมได้จักคนบ่น้อครับ ผู้ใดมีผู้สาวก็ติดต่อมาให้ผมจักคนแหน่ ผมยังโสดยังซิง บ่มีผู้ใดมาจ่อไข่แดงผมจักคน ผมเป็นหนุ่มโสดแห่งเหลายาม เด้อครับ เด้อ เด้อ ผู้สาวเอ้ย ยอด อร่อยมาก ไม่อยากบอกใครเลย ผู้เสียผู้สาว เขาบ่มีนำเขา เขาไปจากผมไป เขาหนีจากข้อยไปแล้ว บ่หวนกลับคืนมา เขาไปไสข้อยก็บ่ฮู้ ไปหาผู้ใหม่ก็บ่ทันได้มี นี่คำตอบ แซ่บ บ่อยากบอกไผเลยครับ พี่น้อง ตำบักถั่ว ต้มน่องงัว จุแจ่ว มากินนำผมได้บ่น้อครับ ผมมันอกหักแล้วล่ะ มันก็เหมือนกับเป็ดตัวน้อยๆ ที่ไม่มีคนรัก ผมเป็นคนอกหัก แบบเป็ดน้อยตัวนั้นแหละ ได้ไหมจ๊ะ <laughs> ไก่เอ้ย เจ้าเป็ดน้อย อกหักยังซ้ำยังไม่ตาย ผมอกหักจากเขาไป ผู้ใหม่ก็บ่มี ว่าจั่งใดเนาะ คาคอแล้วล่ะครับพี่น้อง ความฮักมันคาคอครับ ผมไปบ่เป็นดอก ตำบักถั่วกับเผ็ดเผ็ดแซ่บๆ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บครับพี่น้อง ซื้อมาจากเจ๊สมโนนเหล็กครับ ตำบักถั่ว แซ่บแซ่บ บ่อยากบอกไผเลยล่ะครับ น้องวัวป้าผาเอามาให้ แซ่บอีหลี บ่อยากบอกไผเลยล่ะครับ คันผู้สาวเบิ่งหรือคันผู้สาวเห็นผมกินอีหยังแหน่ คันถืกใจก็กดเฟซกดไลน์ไว้ผมนำหนึ่งเด้อครับเด้อ ผู้สาวเอ้ย กดเฟซกดไลน์ หรือสิโทรมาทางไลน์ก็ได้ กดเฟซกดไลน์มาหาอ้ายอาทิตย์ผู้นี้ ผู้หน้าตาปะไล อกหัก ซ้ำสอง ซ้ำสาม ซ้ำสี่ ซ้ำห้า <coughs> บ่มีผู้ใด โอ้ ผู้ใดเลย
เบอร์โทร เบอร์โทรว่าหยัง เบอร์โทร ลางเทื่อผู้สาวอยากติดต่อมา
เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อพี่น้อง เบิ่งกันเด้อ ผมเบอร์ผมจำบ่ค่อยสิได้ดอก ผมลืมเบอร์ผม 084 039 8802 ครับ พี่น้องโทรมาเบอร์นี้เด้อ
ชื่อว่าจั่งใด
คือน้องอาทิตย์ หน้าตาคนอกหักผู้นี้ล่ะ หรือว่าอาทิตย์ อาทิตย์คนโตสุโยวันครับ มีแต่โก้ไปหน้า เงินสิใช้ก็บ่มีครับ